ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลัง
เฮ้ย งู กูไม่ได้หมายความว่างูแบบนี้
งูเห่าเนี่ยงูเห่าเนี่ย
กูไม่ได้หมายความว่าชาวนากับงูเห่า
อ๋อ
ไอเพลงที่มันมีงูออกมา
มีงูอ๋อ
ที่มันมีงูออกมาอย่างเงี้ย
อะไรยังไงนะ
ที่มันมีงูออกมาอย่างเงี้ย
อ๋อเพลงอ๋อเราไม่บอกบอกที่แรกกูรู้แล้ว
มึงร้องได้ป่ะ
ได้ให้ดนตรีป่ะ
อ่ะ
สิ้นสุดกันที ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน แค่นี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา
โบราณท่านว่าบรรดาทางสายเฮ้ย
เนี่ยมีงูเห่าสองตัวแล้วเนี่ย
โอ้โห มึงมันไม่ใช่เพลงนี้มัน
มึงมึงทำท่าอย่างงูงงงูเพลง
มึงเคยดูว่ามึงเคยดูว่าใน YouTube อ่ะ
กูนึกไม่ออกนะกูนึกไม่ออกนะเนี่ย
เดี๋ยวกูทำให้ดู
เอาน้ำน้ำ
ดู พี่คะพี่คะหนูขอเพลงที่มันมีงูออกมาแบบนี้ค่ะมีงูแบบนี้ค่ะ
มึงคิดว่ามึงน่ารักจัดเลยว่างั้นแหละ
แล้วมึงคิดไหมว่ากูสั่งแล้วกูจะอายเขาไหมอ่ะ
เอาเพลงที่มันมีงูออกมา
อ่า
ไอ้เอาเอาเพลงที่มันมีงูมาเลยจัดให้มันหน่อยจะได้ไปไป เนี่ยหันหลังเต้นด้วย
มียังมาพังทลายความหักของสองเราไง มันไม่ใช่เพลงงูแบบนี้นี่มันพญานาค
นี่งู งูใหญ่ไปไปมึงกลับบ้านไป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 กลับบ้านไป
เฮ้ยไอ้ยาว
อะไรเงี้ย
มึงทำแบบนี้เหมือนมึงไม่ไว้หน้ากูเลย มึงทำแบบนี้มึงมึงไม่ให้เกียรติกูมึงก็รู้กูลูกใครกูเป็น
กูไม่ กูไม่